โอ้โหดู เรียงเลยนะครับมีกี่ดอกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกดอกครับตรงนี้ โอ้โหดู เดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะแค่ ขาข้างบนนะครับ เพราะมันสูงละ นี่ ข้างล่างเราไม่เอาเดี๋ยวเราเอาข้างบนข้างล่างเอาไว้ทำเชื้อนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาครับวันนี้แวะมาดูเห็ดละโงกกันอีกแล้วนะครับนี่ ได้แล้วดอกกำลังสวยเลย นี่อันนี้ก็สวยเลยนะครับ นี่อีกลองดูนะครับว่าจะได้สักหนึ่งมือหรือเปล่า โอ้ยสุดยอดแต่ละดอก เจ๋วสี่ดอกแล้วนะครับ นี่เป็นไข่อยู่เลยครับ ทำมาก่อน เม็ด โอ้โหมี มองไม่เห็น นี่ นี่ครับ ดู โอ้โห โอ้โหดู เรียงเลยนะครับมีกี่ดอกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกดอกครับตรงนี้ โอ้โหดู เดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะแค่ ขาข้างบนนะครับ เพราะมันสูงละ นี่ ข้างล่างเราไม่เอาเดี๋ยวเราเอาข้างบนข้างล่างเอาไว้ทำเชื้อนะครับ นี่ดู โอ้โห ได้เกือบมือแล้วนะครับดู โอ้โหดอกแหลมเลย นี่ มีไหมเอ่ย นี่ดู โอ้โหดอกสวยมาก นี่ครับ เห็นนี้แล้วนะครับ นี่ครับ
โอ้โห สวยงามมากอ่ะ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเดินหาต่อ โอ้โหดูครับ ดอกเล็กๆบานเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราไม่เอาเราจะเลือกเอาที่ว่า สักประมาณรุ่นนี้นะครับ เป็นไงได้ไหม โอเคแต่อยู่เม็ดนี้
กบไว้
ไม่ต้องกบเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ก็โผล่ โอ้โหดูครับนี่นี่นี่
ระวังเหยียบนะพี่
อย่างนี้ไม่นานแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะบานแล้วเพราะว่ามันเล็ก ไปหากันอีกดู โอ้โดนอะไรกิน
อุ้ยหน่อย
นี่อ่ะโอ้ย นี่นี่นี่
พี่ตรงขาระวังเหยียบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดูนี้ไว้พรุ่งนี้นะครับยังเล็ก แต่นี่ไม่เล็กแล้วได้ เห็นไหม ไปครับ อันนี้เป็นละโงกเหลืองนะครับ ไข่เมื่อกี้ก็เป็นไข่ของเห็ดละโงกเหลือง มีตัวกินด้วย โอ้โห ฟุกเลยนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นไข่ครับผมดู
อุ้ย
นี่ นี่ ไข่กำลังตูมๆเลยนะครับ พรุ่งนี้นี่จะกำลังสวยเลยนะครับดูนี่ ยังมีไข่เล็กๆอยู่
เอาไว้ค่ะ
เอาไว้
ไม่ใช่หนูเหยียบนั่นน่ะ
โอ้โหดูดอกเถอะ เล็กติด <laughs> ยังมีไข่อยู่นะครับ ไข่ชุดนี้ต้องเป็นพรุ่งนี้ถึงจะสวย เจ๋วนะครับ ก็หมายนี้นะครับไม่ใช่มีแค่เห็ดละโงกอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมได้มา ดอกสวยเลยครับนี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่แม่บ้านได้มา เดี๋ยวตัดโคนก่อน อันนี้เก็บสองเห็ดเลยนะครับ มา หาต่อครับ ดอกกำลังสวยเลยนะครับ โอ้โหนู่นนี่ครับ
อุ้ย
นู่นนู่นนู่นโอ้โหดู
อุ้ย โอ้โห
ดูโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอถ่ายขอถ่ายขอถ่ายชัดๆหน่อยตั้งแต่ดอกนี้เลย
ทุกเลยครับนี่
มามา โอ้โห
เดี๋ยวดอกใหญ่ก่อนนะ โอ้โหดูดอกครับ สุดยอดอ่ะ หมานเลยนะครับดู ทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดขมนะครับหรือว่าทางบ้านผมเขาจะเรียกว่าเห็ด กระถิน หรือบางคนก็เรียกว่าเห็ดเสม็ดนะครับ
โอ้โห
เอา
เพลินเลยเห็นพี่พานเก็บ
ผมบอกแล้วให้เตรียมโทรศัพท์มา ไม่งั้นก็ได้มีผลงานไว้ไปอวด พี่ๆน้องๆแล้ว <laughs> ก็พอดีนะครับแม่บ้านเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยอดไป ไว้พรุ่งนี้มันก็ได้ ดอกไหนเล็กเกินเราจะเก็บไว้ก่อน
โอ้ยดีเลยค่ะ สวยงามมาก ดูนี่
นี่ดู
โอ
ดูดอก้
ดูดอกนี่
โอ้หาเล่นๆนะครับ มีไหม
มีอีกไหม
โอ้แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ลูกหมดเลย
นี่นะคะ
นี่
โห นี่ขนาดหาเล่นๆนะถ้าหาจริงใจอ่ะจะได้ขนาดไหน
นี่อ่ะ โอ้โหทั้งเห็ดละโงกทั้ง เห็ดขมนะครับเห็ดเสม็ดดู นี่ครับ อุ้ยนี่อีก
ยังไงคะ
โอ้ว่าจะปิดคลิปซะหน่อย อืมโอ้โหดู นี่อ่ะ
อุ้ยดอก
ดูดอกเลย
ดูชัดๆหน่อยดอก
ดู วนตึบเลย เดี๋ยวเลก่อน เดี๋ยวเล็งดูก่อนนะครับว่าหมดหรือยัง ครับมาสรุปผลงานครับ นี่ ข้างล่างนะครับเป็นเห็ดละโงก แล้วก็มีเห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดเสม็ด ที่ทางตราดเขาเรียกกันนะครับ ครับก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะๆชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับผมมันหมานี่แล้วนะครับงานเห็ด <laughs> เดี๋ยวเลยดู